ก็สวัสดีนะครับนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับน้องพงษ์นะครับบริษัท Compo Expert นะครับก็วันนี้จะพามาชมสวนเนาะมาชมสวนไอ้จ๊ะ เนาะที่ตำบลแม่โถ
เนี่ยตำบลบ่อสลี
อาตำบลบ่อสลีอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เนาะก็ไอ้จ๊ะเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัท
อ๋อ
Compo Expert นะครับก็คือตัวปุ๋ยบาวคอนเนาะปุ๋ยเม็ด อ่ายี่สิบ สิบ สิบนะครับมาช่วยเรื่องอ่าฟื้นต้นแล้วก็บำรุงผลเล็กนะครับก็เนี่ยครับจริงๆจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายผลเล็กให้ดูทีนึงนะครับเพราะว่า อ่าเดี๋ยวสอบถามความประทับใจของการใช้ปุ๋ยบาวคอนของบริษัท Compo Expert ของไอ้จ๊ะก่อนนะครับว่าความรู้สึกเป็นไงมั่งที่ได้ใช้ปุ๋ย Compo Expert นะครับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ก็ไอ้จ๊ะรู้สึกยังไงมั่งที่ว่ามาใช้ปุ๋ย Compo Expert ในสวนส้มของตัวเอง นะครับความรู้สึกเป็นไงมั่งความประทับใจในการใช้ปุ๋ย บาวคอนเนี่ยครับ
ก็ ครับก็ผมประทับใจก็ คือเขียวเข้มเขียวเข้มลูกก็ลูกก็เขียวกว่า
อ่า อ่า
เขียวเขียวกว่าที่เคยเคยทำมาหลายหลายปี
ครับ อ๋อครับ
ทำมาหลายหลายปีก็ยังไม่เจอที่ว่าใส่ปุ๋ยแล้วจะเขียวขนาดนี้แล้วลูกก็ขึ้นดีขึ้นเร็วกว่า
อ่า
ลูกขึ้นดีขึ้นเร็วเหมือนเหมือนครั้งนี้ครับ
ครับ ครับแล้วยอดอ่อนเป็นไงครับความรู้สึก
โอ้ยอดขึ้นดีเลย
อ่าครับ
ขึ้นดีแถมยังมีดอกตามมาด้วยครับ
อ่าก็นะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับปุ๋ยบาวคอนสูตรอ่ายี่สิบ สิบ สิบนะครับที่ได้ใช้ไปตอนนี้ก็ใช้ไปประมาณสองสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงจะแวะมาเที่ยวแล้วก็มาเยี่ยมนะครับแล้วก็จะมาถ่ายผลการใช้ของปุ๋ยบาวคอนยี่สิบ สิบ สิบให้อ่าทุกท่านได้ชมอีกทีหนึ่งก็วันนี้ยังไงขอบคุณไอ้จ๊ะมากเนาะที่สละเวลาให้ให้น้องพงมาอ่าสัมภาษณ์การใช้ปุ๋ยยี่สิบ สิบ สิบบาวคอนก็ขอบคุณไอ้จ๊ะมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
อ่าอันนี้มาให้ดูนะครับสำหรับ อ่ายอดอ่อนที่ใช้ปุ๋ยบาวคอนยี่สิบ สิบ สิบของไอ้จ๊ะนะครับก็จะมีเนี่ยครับมีแตกยอดอ่อนนะครับมีดอกนะครับ ก็สังเกตว่า อ่าที่ไอ้จ๊ะบอกนะครับก็ ยอดอ่อนเยอะมากนะครับนี่ครับมีดอกนะครับ ผลจะเขียวเข้มแล้วก็มียอดอ่อนแตกมาใหม่ที่ใช้ยี่สิบ สิบ สิบบาวคอนนะครับ ก็ นะครับ ก็ประทับใจนะครับทั้งแปลงเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ยอดอ่อนที่เกิดใหม่นะครับแล้วก็ผลเล็กเขียวเข้มนะครับ นี่ครับของแกจะมี ระยะนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ นะครับ ยอดอ่อนนะครับ ผลอ่อน ผลเล็กนะครับ ไปยอดอ่อน อ่าเนี่ยครับ เขียวเข้มนะครับ ผลจะเขียวเข้ม นะครับสำหรับบาวคอน ยี่สิบ สิบ สิบ ที่ใช้ เร่งผลเล็กนะครับบำรุงผลเล็กในช่วงนี้แล้วก็ ช่วยการแตกยอดอ่อนใหม่นะครับ เพื่อให้ ทรงพุ่มเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ช่วยสังเคราะห์อาหารนะครับ ให้กับส้มต่อไป นะครับ